สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพบกันครับเป็นวันอาทิตย์ ก็ <coughs> ต้องบอกว่า ฝนตกทั้งวันนะครับ และหลายท่านเองก็ติดตามข่าวครับ ตอนกลางวันเขามีโพลออกมา บอกว่า แม้กระทั่งการเลือกตั้ง เขาบอกว่าโพลของพรรคประชาชนเนี่ย มาอันดับหนึ่งเลย อันดับต้นๆเลยครับ พรรคอื่นสู้ไม่ได้เลย แล้วก็มีผลโพลออกมา ว่าอย่างนั้นครับ ต่อด้วยพรรคภูมิใจไทย ต่อด้วยพรรคเพื่อไทย พอค่ำๆมาก็มีการเลือกตั้ง ที่จังหวัดเชียงราย ก็ปรากฏว่าพรรคที่อยู่ในโพลอันดับ3อย่างพรรคเพื่อไทยครับ กลับมาชนะ 40,000 กว่าคะแนน ทิ้งห่าง นายสง่าพรหมเมืองกับพรรคเพื่อไทย กับนายสุทัศน์ยาระ พรรคประชาชนครับ พรรคประชาชนเนี่ย ได้อยู่ประมาณ ไม่ถึง 20,000 ดี เกือบได้ 20,000 ครับ กับพรรคเพื่อไทยเนี่ยครับ ได้ 40,000 กว่า ต้องบอกว่าขาดกันเลย ขาดกระจุยเลยครับ ตอนผมรายงานมานี่ครับก็คือ 94% 94.74% ก็คงจะรู้เรื่องแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าผมทำคลิปไว้ก่อน นั่นหมายความว่า โพลที่ออกมานะครับ เชื่อถือไม่ได้ เชื่อถือไม่ได้ เพราะว่าให้เครดิตพรรคประชาชน กันเต็มเหนียวเลยครับ จังหวัดเชียงรายเขต 7นะ เรียบร้อย พรรคเพื่อไทยครองแชมป์ได้ นี่ก็เป็นบทบาทหนึ่งครับเราไปเชื่ออะไรอะไรมากไม่ได้นะครับ ที่บอกว่ายุบสภาวันนี้วันพรุ่งนี้ครับพรรคประชาชนจะได้แลนสไลด์ได้200 300ว่ากันไปครับ แล้วแต่ใครเชียร์ใคร แต่ปรากฏว่าแพ้ครับ แล้วอย่างนี้ครับ กระแสขึ้นหรือกระแสลงครับ คำว่าแพ้ ใครๆก็ไม่อยากได้ยินครับ พรรคไหนก็แล้วแต่ ไม่อยากได้ยิน ถึงได้บอกว่า เรื่องที่พวกท่านเห็นครับ หรือการกระทำของพรรคประชาชนตอนนี้ครับ ต้องบอกว่าหมดแล้ว เสื่อมศรัทธาจากพี่น้องประชาชนเสื่อมศรัทธาจาก FC ครับ ไม่สามารถพูดได้ว่าตัวเองจะชนะตัวเองจะทำเรื่องแบบนี้ครับ ก็หันไปอีกเรื่องหนึ่งครับเรารู้แล้วนะ ว่ากระแสเนี่ย ที่ออกข่าวโคมคามโคมคามเนี่ยครับกองเชียร์ต่างๆเนี่ยบอกว่าพรรคประชาชนจะมาดี ปี70เนี่ยหรือจะมีการเลือกตั้งเร็วๆนี้ก็แล้วแต่ครับพรรคประชาชนจะได้คะแนนเสียงล้นหลามครับ ล้นเนี่ยน้ำท่วมนะ คะแนนเสียงไม่ท่วมครับ เราเห็นได้ชัดว่าที่ เชียงรายครับแพ้ราบคาบพนาศูนย์ไปแล้ว ก็เป็นการกระทำครับ ถ้าเป็นกระแสดีถ้าพี่น้องประชาชนนิยมชมชอบก็คงคะแนนจะไม่หลุดลุ่ยขนาดนี้แหละครับ ปรากฏว่าเขาไม่เอา ก็เป็นสิ่งบอกเหตุแล้วว่าพี่น้องประชาชนเขาเบื่อหน่ายเขาเหม็นเบื่อ การกระทำแบบนี้ครับ รับทราบไว้ด้วย ก็มันก็มีข่าวครับเมื่อวันก่อนครับมีการอายัดบัญชีม้า ที่มีการโอนเงินเข้ามาครับ พอจะเปลี่ยนรัฐบาลใหม่ ก็มีเรื่องแบบนี้ครับ พี่น้องประชาชนหลายคนครับ ก็มีปัญหา เขาบอกว่า ระงับบัญชีม้ากันแบบว่าเละเทะ คือหาประเด็นไม่ได้ครับผิดพลาดกันพอสมควรครับ ผมก็แปลกใจว่าไอ้ต้นทางแท้ๆที่เขาโอนมาเนี่ยทำไมไม่ไปจับ ทำไมไม่ไปจับครับ คือเรื่องการพนันเนี่ยผมเองก็ไม่ชอบหรอก แต่ปรากฏว่า เอ๊ะมันมีอะไรแปลกๆครับ ก็เหมือนกันนะ ไอ้พวกขายยาบ้าเนี่ยครับ เจ้ามือใหญ่ๆ ต้นทางเนี่ยครับ ซึ่งเป็นเอเย่นใหญ่เนี่ยครับไม่ค่อยถูกจับแล้วครับจับผู้เสพอย่างเงี้ย ผู้ค้ารายย่อยอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ได้บอกว่าไม่ต้องจับนะครับ จับได้ครับ แต่ทำไมรายใหญ่ๆที่เป็นต้นทางแท้ๆเนี่ยครับกลับไม่มีข่าวอะไรเลย นี่ฮะ เขาเรียกหว่านแหเข้าไปเนี่ยครับมีผลกระทบไหม ธนาคารต่างๆระงับบัญชีม้า ถูกบ้างผิดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าไอ้คนที่บริสุทธิ์นะครับโดนกล่าวหา ว่าเป็นบัญชีม้าเนี่ยครับ คือคนทำผิดไม่เท่าไหร่นะครับไม่ค่อยแค้นเท่าไหร่นะครับแต่คนที่ไม่ไปยุ่งเกี่ยวเลย ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรเลยนะครับมันโกรธนะผมบอกเลยนะ ธนาคารต้องรับผิดชอบไม่ใช่ว่าไอ้เรื่องนี้ ปลดแล้วก็แล้ว ธนาคารไม่รับผิดชอบอะไรเลยเนี่ยไม่ใช่ครับ เพราะว่าธนาคารเองเนี่ยครับคุณก็เป็นคนให้เขาเปิด คุณก็ต้องดูเส้นทางเงินต่างๆครับ ว่ามันมาจากไหน ธนาคารรู้หมดแหละครับ ว่าต้นทางเนี่ยมันเป็นบัญชีม้าหรือเปล่าครับ มีหนำซ้ำบางครั้งบางคราเนี่ยครับ ธนาคารก็เป็นคนโอน ทั้งที่ปลายทางเนี่ยครับ แต่ละบัญชีนี่ครับมันเป็นบัญชีม้าคุณก็รู้อยู่แล้ว ต้นสายปลายทางคุณไม่เอาอะไรเลยครับคุณไม่ได้รับผิดชอบอะไรเลยธนาคารครับ บางทีเนี่ยปล่อยเขาโอนครับ30กว่าล้าน20กว่าล้าน5ล้าน6ล้านครับ หมดเนื้อหมดตัวก็เยอะแยะครับ ง่ายไปหมด เวลาเขาโกงง่ายไปหมดครับ แต่เวลาเขาไม่โกงเกิดบัญชีเป็นแบบนี้ ไม่ชอบมาพากล หรือด้วยจริตของธนาคารผมไม่รู้ครับ กับระงับบัญชี อย่าลืมว่าบางคนนี่ครับเขาไม่ถือเงินสดเลยนะ ไม่ถือเงินสดครับ เขาจะรู้ไหมบางทีเนี่ยครับต้นสายปลายทางเงินมาจากไหน บัญชีนี้ เขาเอาไปทำธุรกรรมอย่างอื่นหรือเปล่านอกเหนือจากนั้นครับเขาก็ไม่รู้ครับ แต่บางทีเงินที่เขาได้มาเป็นเงินบริสุทธิ์ไง มันเป็นหน้าที่ของธนาคารครับ เวลาโอนออกเวลาเงินหายน่ะธนาคารเองน่ะ ยังไม่รับผิดชอบเลยครับ คือนั่งแดกดอกอย่างเดียวเขาบอกว่า สวาปามอย่างเดียว แม้กระทั่งการโอนเงินผิดมาเนี่ยครับ อยู่ในบัญชีเขา ก็ยังมีคดีด้วยซ้ำไปครับคนที่ เจ้าของบัญชี นั่นเป็นรูปแบบของธนาคารไทยครับเอาเปรียบอยู่ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นดอกผลต่างๆครับ พี่น้องประชาชนเขาร้องเรียนมาครับจนได้ถอนการอายัดก็หลายที่ครับ หลายหมื่นหลายพันบัญชีนะ อย่ามั่วครับอย่ามั่วกับประชาชนครับ เดี๋ยวจะมีปัญหา เรื่องนี้ครับไม่จบไม่สิ้นเลย ขยันกันจังครับ และล่าสุดครับมีข่าวว่า <laughs> มีข่าวอะไร มีข่าวบอกว่าฮุนเซนนั่นครับ ไม่รู้เป็นเฟกนิวหรือเปล่า จะยึดทรัพย์สิน ของนักการเมือง บางคนก็ฟาดไปโน่นครับหานายกทักษิณชั้น14นี่ครับ ผมเห็นดีด้วยนะในการยึดนะครับ แต่ทรัพย์สินเนี่ย ไม่รู้เป็นของใครแล้วครับ แต่ไม่มีทางออกก็นั่นนายกทักษิณขี้ไม่ออกเยี่ยวไม่ออกก็นายกทักษิณอย่างเดียวครับ ซึ่ง คนอย่างนายกทักษิณเองเนี่ยครับท่านก็บอกแล้วว่าแม้แต่บาทเดียวท่านมันยังไม่ฝากเลยที่กัมพูชานี่ครับที่เขมรเนี่ย บาทเดียวยังไม่ฝากเลยครับ คนระดับนั้นแล้วครับ ที่ฝากเยอะแยะครับต่างประเทศ ประเทศที่เขาการเงินมั่นคงกว่าเขมร เขาก็มีครับเขาก็ไปได้เขาก็สามารถไปฝากได้ครับ อยู่ดีๆเขาจะมาฝากอะไรกับประเทศอย่างเงี้ย สังกะบวยแบบเนี้ย ผมถามหน่อย เขาจะมาฝากทำไมครับ คือที่หนักหนาสาหัสกว่านั้นครับ ไอ้พวกที่บอกว่าแหมครับทรัพย์สินของชั้น14โกงไปไว้แล้วก็ไปฝากที่เขมรครับ เฮ้ย มันจะมากไปแล้วพวกมึงฮะ ผมถึงบอกขี้ไม่ออกเยี่ยวไม่ออกกับทักษิณครับ มันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับมันอคติมันเกลียดชังกันขนาดนั้นเชียวเหรอครับ ไอ้คนที่มันกินบ้านกินเมืองอยู่ตอนนี้ครับ เขาเรียกว่ารวยเงียบโกงเงียบอยู่ตอนนี้ มันมีเยอะแยะ คือมันพูดอะไรไม่ออกนึกอะไรไม่ออกกับทักษิณนี่มันเกินไปครับ ผมถามว่าพวกมึงเป็นอะไรนักหนา ฮะ พวกมึงคิดยังไงครับ สังคมบ้านเมืองก็เป็นแบบนี้ ยังไม่ตาสว่างกันเลยอีกเลยครับ ถึงได้บอกว่าพี่น้องประชาชนตอนนี้ครับ ตามต่างจังหวัดเขามองเห็นแล้วครับ ผมถึงบอกว่าการที่นายกทักษิณไปติดคุกนี่ครับ ไปอยู่ในเรือนจำเนี่ย มันไม่สามารถทำให้พี่น้องประชาชนเสื่อมคลายในความรักของนายกทักษิณเลย เขาไม่ถามเลยซ้ำไปเพราะเขารู้อยู่แล้วว่านายกทักษิณเนี่ยโดนคดีเพราะอะไร ใครเอาคดีต่างๆเนี่ยมายัดเยียดให้นายกทักษิณครับ ก็อำนาจเผด็จการไงครับ ที่เขารอตอนนี้ครับเขารอว่านายกทักษิณเมื่อไหร่จะออก เขาอยากเห็นเขาอยากเจอ อยากให้มาเดินอยู่ข้างนอก การที่เอานายกทักษิณไปกักขังไว้นะครับมันไม่สามารถที่จะกีดกั้น นะกีดกันพี่น้องประชาชนได้หรอก เขายังรักเหมือนเดิมครับ เขายังสงสารเหมือนเดิม เขายังมีความหวังว่านายกทักษิณออกมาแล้วก็จะมาช่วยเขาครับ มันเป็นยาใจ คนจนนะ ได้เอ่ยชื่อได้พูดถึง ก็มีความสุขครับ ผิดกับบางคนครับ พอเอ่ยชื่อขึ้นมาเท่านั้นนะเขาร้องยี้เลยครับเขาไม่เอาเขาเบื่อเขาไม่อยากเห็นหน้า ทำไมล่ะครับนายกทักษิณนี่ครับ พยายามที่จะประเคนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นข่าวสารไม่ว่าจะเป็นการใส่ร้ายป้ายสีครับ ชี้หน้าด่าท่านครับบอกอันนั้นก็โกงอันนี้ก็โกง อันนั้นก็คอร์รัปชันอันนี้ก็ขายชาติ แต่พี่น้องประชาชนไม่ได้คิดอย่างพวกมึง พี่น้องประชาชนบอกว่าพวกมึงนั่นแหละโกงพวกมึงนั่นใส่ร้ายป้ายสีเขาครับทำไมมันเป็นตาลปัตรกันอย่างนั้นนะ กับตาลปัตรกันอย่างนั้นนะ เขาไม่เชื่อไง นี่ขนาดองค์กรอิสระนะ หรือหน่วยงานที่ให้ความเป็นธรรมในประเทศนะครับ ตัดสินไปแล้วครับจะไปห้ามพี่น้องประชาชนก็ไม่ได้ครับเพราะเขาไม่เชื่อไง แล้วจะทำยังไงล่ะครับความเสื่อมมันอยู่ในที่ตัวเองครับ ยิ่งไปกดดันยิ่งไปกีดกัน ยิ่งไปทับถม เขายิ่งรัก ผมก็บอกหลายครั้งหลายคราแล้วว่าการที่จะ ทำให้พี่น้องประชาชนลืมทักษิณได้ก็มีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นครับ พวกมึงก็ทำดีกว่าเขาเท่านั้นเองครับหาโครงการดีๆมาทำให้มันเลิศทำให้พี่น้องประชาชนเชื่อใจได้ว่าพวกมึงทำเพื่อพี่น้องประชาชนจริงๆแค่นั้นเองครับเขาก็ลืมนายกทักษิณแล้วครับ แต่ที่จริงแล้วพวกมึงไม่มีปัญญาแล้วครับ พวกมึงมีหัวคิดแค่ว่าจะใส่ร้ายป้ายสีครับ เอาคดีต่างๆมายัดเยียดให้เขา นะ แต่ละวันออกข่าว ใส่ร้าย ทับถม มันไม่สามารถที่จะลบล้างความดีที่เขาทำไว้กับประเทศชาติได้หรอก พวกมึงนั่นแหละคือพวกที่จะตายแห้ง เพราะว่าพี่น้องประชาชนเขาไม่ได้สนใจ พี่น้องประชาชนเชื่อแล้วว่าพวกมึงเนี่ยใส่ร้ายป้ายสีเขา ไม่สามารถที่จะ เอาชื่อนายกทักษิณออกจากใจเขาได้ครับ เรื่องใหญ่นะผมบอกนะ ซึ่งนายกทักษิณเองเนี่ยหลังๆนี่ก็นิ่งมากครับ คือระแวดระวัง ว่าเหมือนคนหลังเมืองคนมาเอาอกเอาใจมาให้ไว้เนื้อเชื่อใจแล้วครับผลสุดท้าย คนรอบข้าง ก็ไม่ค่อยมีคนหวังดีเท่าไหร่ครับ สุดท้าย ท่านเดินเข้าไปในเรือนจำเดินเข้าไปในศาลสถิตยุติธรรม อย่างเขาผม ใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่นะ ผมบอกว่าท่านน่ะคือวีรบุรุษในดวงใจของคนเสื้อแดง หรือคนที่รักประชาธิปไตยจริงๆครับ ดึงออกยาก แกะออกยาก ขัดออกยากครับ กับกลุ่มประชาธิปไตย กับคนที่ชื่อทักษิณชินวัตรครับ ยากนะผมบอกว่ายาก และยิ่งหนักไปกว่านั้นครับเราจะได้เห็นว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ มันไม่ได้กระทบกระเทือนเสียงพี่น้องประชาชนเลยครับ ธรรมดาถ้าเป็นพรรคอื่นนะครับ feedback ไปแล้ว คะแนนหลุดลุ่ยแล้วครับ แต่ปรากฏว่า สำหรับพรรคเพื่อไทยไม่เป็นผลครับ สำหรับพรรคเพื่อไทยเนี่ยครับยังนิ่งๆอยู่เลย แม้โพลจะออกมา แม้จะกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนะครับ จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่สาดเสียเทเสียครับพยายามที่ยัดเยียด ข้อกล่าวหาต่างๆเนี่ย เข้าไปให้กับนายกทักษิณครับ แม้แต่ไปอยู่ในคุกแท้ๆอยู่ในเรือนจำแท้ๆครับ ก็ยังมีคนไปตามรังคาญ นี่คือเหตุผลหนึ่งครับที่พี่น้องประชาชนเนี่ย ไม่ได้ถอดใจจากนายกทักษิณเลยครับ ยังรักและยังห่วงหาอาวรณ์ ยังเป็นห่วงครับ ถึงจะอยู่ในเรือนจำ บางคนอยากไปอยู่ด้วยบางคนอยากไปนอนเฝ้าด้วยซ้ำไปครับ อย่าลืมว่ามันจะห้ามจิตใจพี่น้องประชาชนไม่ได้นะ จริงอยู่ครับ ไม่อยากให้แสดงออกอะไรที่มันออกหน้าออกตาแต่พี่น้องประชาชนนะ ด้วยความรักนะ ความศรัทธาในตัวของนายกทักษิณเนี่ย ก็ต้องเห็นอกเห็นใจเขานะครับเขาไม่ได้เสแสร้งนะครับ เขารักจริงๆครับ ฉะนั้นแล้วครับ สิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อวานนี้ ตอนค่ำๆที่นายสง่าพรหมเมืองครับ พรรคเพื่อไทย ชนะการเลือกตั้ง ที่จังหวัดเชียงรายนั่นเป็นสิ่งยืนยันได้ว่าพี่น้องประชาชนหรือ FC ของพรรคเพื่อไทยเองไม่หนีหายไปไหนครับ ไม่หนีหาย ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ผมถึงบอกว่าโจทย์ใหญ่อยู่ที่พรรคเพื่อไทยเองครับ เป็นหน้าที่ของท่าน ที่จะสรรหาบุคคลที่เข้ามาลงรับการเลือกตั้ง ทำครับ รีบปฏิบัติการเลยครับ คัดคนที่ดีๆคัดคนที่มีเลือดเนื้อเชื้อไข นะครับมีสายเลือดพรรคเพื่อไทยจริงๆครับ เอามาลงครับ อย่าเอาอีแอบอย่าเอาคนที่มาเกาะพรรค เพื่อจะไปเป็นสสไม่ทำอะไรเลยนะ ท่านก็รู้เป็นใครครับคณะกรรมการ บริหารพรรครู้อยู่แล้วครับ ฝากไว้หน่อยครับ ฝากหลายอย่างแล้วก็ ฝากดูหน่อยครับ คัดคนที่มันจริงใจจริงๆครับคนไหนที่ไม่จริงใจก็อัญเชิญมันออกไปครับ ถ้าอัญเชิญมันออกไปไม่ได้ก็ถีบมันออกไปครับ ฝากไว้นะครับ พี่น้องประชาชนให้ใจแล้วครับ พี่น้องเชียงรายเองก็ให้ใจแล้วอย่างพี่น้องเห็นครับ อย่าให้เขาเสียศรัทธา เราต้องเพิ่มศรัทธาครับ เพื่อให้คนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยครับได้ยินข่าวแล้วว่าชนะ ชนะชนะ และเราจะกลับมายิ่งใหญ่ใน วันต่อไปครับ ก็ฝากไว้ให้คิดสำหรับคลิปนี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ